โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษได้รับการจัดตั้งขึ้น เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชสักการะ และเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณ องค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีพระเมตตาต่อการศึกษาของชาติ อีกทั้งยังเป็นอนุสรณ์สถานให้อนุชนรุ่นหลัง ได้รำลึกถึงพระองค์ท่านสืบไป โดยได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษา ให้จัดตั้งเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2539 เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงรับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ทั้ง 12 โรงเรียน อยู่ในพระราชูปถัมภ์ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สร้างความปลาบปลื้มยินดีให้แก่นักเรียน ครู ผู้ปกครอง และบุคลากรทุกคน โครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของรัฐบาล ในการสนับสนุนแนวทางการปฏิรูปการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โดยให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พิจารณาปรับลดชั่วโมงเรียนของบางวิชาในห้องเรียนให้น้อยลง และให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ตามความพร้อมความสามารถของนักเรียน ทั้งนี้ต้องไม่กระทบเนื้อหาหลักที่นักเรียนควรเรียนรู้ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ โดยเริ่มดำเนินการในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2558 โดยกิจกรรมส่วนใหญ่ โรงเรียนเปิดโอกาสให้ผู้เรียน เป็นผู้กำหนดกิจกรรมที่ตนเองต้องการเพิ่ม โดยทุกกิจกรรมสอดคล้องกับรูปแบบ และวิธีการจัดการเรียนรู้ของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งได้จำแนกจุดมุ่งหมายการเรียนรู้ตามหลัก 4H ซึ่งเป็นหลักคิดของโครงการคือ 1. พัฒนาสมอง กิจกรรมที่จะต้องฝึกให้นักเรียนรู้จักคิดตามหลักการพัฒนาสมองแต่ละช่วงวัย 2. พัฒนาจิตใจ กิจกรรมที่จะต้องปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ความมีวินัย ความเป็นชาติไทย รักสถาบันพระมหากษัตริย์ รู้จักสิทธิและหน้าที่ ฝึกให้มีทัศนคติที่ถูกที่ควร 3. พัฒนาทักษะการปฏิบัติ กิจกรรมการฝึกให้มีทักษะจากการปฏิบัติ 4. พัฒนาสุขภาพ กิจกรรมเสริมสร้างการมีสุขภาพแข็งแรง การออกกำลังกาย และการกินอาหารที่ถูกต้อง ซึ่งวิธีการจัดการเรียนรู้ต่างๆ ดังกล่าว ยังสอดคล้องกับพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เกี่ยวกับองค์สี่แห่งการจัดการศึกษา ซึ่งประกอบด้วย พุทธิศึกษา จริยศึกษา หัตถศึกษา และพละศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ กิจกรรมพัฒนาสมอง กิจกรรมศาสตร์แห่งดารา เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรอบรู้วิชาการด้านดาราศาสตร์ ที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตการศึกษา การเรียนรู้ฝึกทักษะกระบวนการทำงาน ส่งเสริมให้ผู้เรียนให้มีทักษะในการสังเกต การแก้ปัญหา การค้นหาคำตอบด้วยตนเองในเชิงคณิตศาสตร์ รู้แนวทางในการคิดคำนวณ การคาดคะเน วัน เดือน ปี ที่จะศึกษาเรียนรู้ระบบสุริยะ รวมทั้งศึกษาเรียนรู้ชื่อของดวงดาวชนิดต่างๆ ฝึกให้ผู้เรียนรู้จักการวางแผนในการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ผ่านกิจกรรมใช้แผนที่ฟ้า เรียนรู้ระบบสุริยะ สังเกตดวงอาทิตย์ผ่านกล้องดอบโซเนียน การดูดาวด้วยตาเปล่า และการสังเกตดาวเคราะห์ผ่านกล้องดอบโซเนียน นักเรียนรู้จักการปรับตนเองให้อยู่กับผู้อื่นและสังคมใกล้เคียงได้อย่างมีความสุข เป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์การศึกษาดวงดาว ทั้งที่เป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ มีอุปกรณ์ที่พร้อมต่อการศึกษาเรียนรู้ ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์อุปกรณ์ต่างๆ จากสถาบันการวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์กรมหาชน สามารถนำมาจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย และเกิดประโยชน์ต่อนักเรียน กิจกรรมคณิตศาสตร์ กิจกรรมคณิตศาสตร์ ฝึกทักษะให้นักเรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหา การให้เหตุผล การสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์และการนำเสนอ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถเชื่อมโยงความรู้ต่างๆทางคณิตศาสตร์ และเชื่อมโยงคณิตศาสตร์กับศาสตร์อื่นๆได้ กิจกรรมดูหนังซาวด์แทร็ก ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาศักยภาพในการสื่อสารภาษา โดยใช้ภาพยนตร์ ฝึกทักษะการฟัง การเรียนรู้ ได้สร้างความคุ้นเคยให้กับสำเนียง และสามารถฝึกพูดตามเจ้าของภาษาได้อย่างถูกต้อง เสริมสร้างจินตนาการและแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับผู้เรียนได้ กิจกรรมช่างภาพน้อย ผู้เรียนได้เรียนรู้การถ่ายภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ เช่น การถ่ายภาพกิจกรรม การถ่ายภาพในพิธี การถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ ผ่านทางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่หลากหลาย ทั้งกล้องถ่ายภาพ ใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน และ DJI Osmo โดยมุ่งเน้นตามศักยภาพของผู้เรียน ให้สามารถนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้สร้างสรรค์งานประเภทต่างๆได้อย่างหลากหลาย กิจกรรมภาษาจีน ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาความรู้ความสามารถด้านภาษาจีนทั้ง 4 ทักษะ คือ ฟัง พูด อ่าน และเขียน เรียนรู้ทั้งวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างรอบด้าน กิจกรรมพัฒนาจิตใจ กิจกรรมวาดภาพ การจัดกิจกรรมวาดภาพสามารถพัฒนาจิตใจและเป็นการฝึกสมาธิให้กับผู้เรียน นักเรียนสามารถใช้ทักษะกระบวนการคิด การลงมือปฏิบัติงานจริงอย่างสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการสร้างผลงานทัศนศิลป์ได้อย่างหลากหลาย กิจกรรมร้องเพลงสากล มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถในด้านการใช้ภาษาการสื่อสาร การขับร้อง ถ่ายทอดอารมณ์เพลง ส่งผลให้ผู้เรียนมีสุนทรียภาพ พัฒนาบุคลิกภาพ และสามารถสร้างความเชื่อมั่นในตนเองได้ กิจกรรมดนตรีไทยและดนตรีพื้นบ้าน ส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เห็นคุณค่าของดนตรีไทย ดนตรีพื้นบ้าน รักษาเอกลักษณ์ทางศิลปะดนตรี อันเป็นมรดกของชาติ มีความตระหนักในความสำคัญของดนตรีไทย อีกทั้งยังปลูกฝังทัศนคติที่ดี ต่อดนตรีไทยและดนตรีพื้นบ้าน ร่วมอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่สืบไป กิจกรรมพัฒนาทักษะการปฏิบัติ กิจกรรมขนมไทย ผู้เรียนได้ฝึกทำขนมตามขั้นตอนที่ถูกต้อง การทำขนมไทยสามารถช่วยให้ผู้เรียนมีสมาธิ สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และเป็นพื้นฐานของการประกอบอาชีพ และยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ร่วมอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่สืบไป กิจกรรมทำขนม ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับโภชนาการ และสุขอนามัยในการทำขนม มีความตั้งใจในการทำงาน การลองทำขนมประเภทต่างๆด้วยตนเอง สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และนำไปสู่การหารายได้เพิ่มเติม ประกอบอาชีพในอนาคต กิจกรรมปักโครเชต์ ถักไหมพรม การปักโครเชต์และการถักไหมพรมนั้น เป็นกิจกรรมที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน ดังนั้น ผู้เรียนจึงได้ฝึกทักษะการสร้างสรรค์ชิ้นงาน ให้มีความประณีตบรรจง ฝึกสมาธิ พัฒนาต่อยอดงานรูปแบบที่หลากหลายได้ กิจกรรมดนตรีสากล ดนตรีช่วยพัฒนาทางด้านอารมณ์ และจิตใจความรู้สึกของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีอารมณ์ผ่อนคลาย สงบ และช่วยขัดเกลาจิตใจให้อ่อนโยน รับรู้ถึงอารมณ์ ความรู้สึกในการบรรเลงดนตรี สามารถวิเคราะห์ วิจารณ์ และเปรียบเทียบ ปฏิบัติงานด้านดนตรีได้อย่างชื่นชมและเห็นคุณค่า ส่งผลให้ผู้เรียนพัฒนาด้านสติปัญญา อารมณ์ สังคม และจิตใจ กิจกรรมปลูกผัก นำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการปลูกพืชผักชนิดต่างๆ ภายในบริเวณโรงเรียน สามารถใช้พื้นที่ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ ทำให้ได้ผักปลอดสารพิษไว้รับประทาน ส่งเสริมให้นักเรียนมีกระบวนการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และรู้จักการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการได้ กิจกรรมคณิตศิลป์ เพื่อให้ผู้เรียนวิชาคณิตศาสตร์เพลิดเพลินไปกับการเรียน จึงมีการนำศิลปะที่มีความสวยงามเข้ามาสร้างสรรค์ ทำให้ผู้เรียนรู้จักประยุกต์ใช้วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาศิลปะมาสร้างสรรค์งานได้อย่างลงตัว ผ่านกิจกรรมที่สร้างสรรค์ กิจกรรมคอมพิวเตอร์ กิจกรรมนี้ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์และใช้งานโปรแกรมขั้นพื้นฐานตามความสนใจ ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปได้ เช่น โปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมกราฟิก สามารถใช้อินเทอร์เน็ตสืบค้นข้อมูลต่างๆได้ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจหลักการทำงาน บทบาท และประโยชน์ของคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี กิจกรรมพัฒนาสุขภาพ กิจกรรม Cover Dance ฝึกสมาธิและทักษะการสังเกตให้กับผู้เรียน ตามตัวอย่างศิลปินที่ผู้เรียนชื่นชอบ เป็นการเต้นที่มีความสร้างสรรค์ สร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้เรียน ได้ฝึกความอดทนและความพยายาม ส่งผลให้มีความกล้าแสดงออก และสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง กิจกรรมแบดมินตัน เป็นกีฬาที่ต้องใช้สมรรถภาพทางร่างกายที่ดี การทำงานสัมพันธ์กันของระบบประสาทกับระบบกล้ามเนื้อ ความคล่องตัว ดังนั้นจึงทำให้ผู้เรียนมีร่างกายที่แข็งแรง และอวัยวะทุกส่วนได้พัฒนาอยู่เสมอ เป็นกีฬาที่สร้างเสริมมนุษยสัมพันธ์ มิตรภาพ และการแสดงออกที่แสดงถึงความมีน้ำใจนักกีฬาอย่างแท้จริง กิจกรรมวอลเลย์บอล ส่งเสริมทักษะด้านกีฬาให้ผู้เรียน มีความสามารถในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลอย่างถูกต้อง มีความสามารถในการทำงานเป็นทีม มีความรู้ความเข้าใจในกติกา เกี่ยวกับการเล่นกีฬาวอลเลย์บอล ส่งเสริมให้การพัฒนาร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม กิจกรรมฟุตซอล สุขภาพของผู้เรียนเป็นสิ่งสำคัญ การออกกำลังกายจึงเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ผู้เรียนมีสุขภาพที่แข็งแรง กิจกรรมนี้ช่วยสร้างแนวทางในการพัฒนาตนเองให้เติบโตอย่างสมวัย สร้างเสริมสมรรถภาพทางด้านร่างกาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีสุขภาพกายที่ดี สุขภาพจิตที่แจ่มใส จากการที่โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามโครงการ ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 เป็นต้นมา ซึ่งได้รับการช่วยเหลือการจัดกิจกรรมให้เป็นไปอย่างดี โดยทีม Smart Trainers เป็นผู้นิเทศการจัดกิจกรรม ทำให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จในการจัดกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ 4H ส่งผลให้โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษได้รับคัดเลือก Best Practice ในด้านพัฒนาสมองกระบวนการคิด ซึ่งสามารถพิสูจน์ถึงความเสียสละ ความตั้งใจ ความมุ่งมั่นของผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ที่ต้องการเสริมสร้างพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และสามารถพัฒนาเยาวชนให้ถึงพร้อมทางด้านความประพฤติ สติปัญญา เป็นคนดี คนเก่ง สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังพระราชปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ว่า คนดีของฉันหรือ จะต้องเป็นคนที่ไม่พูดปด ไม่สอพลอ ไม่อิจฉาริษยา ไม่คดโกง และไม่มีความทะเยอทะยานอย่างบ้าๆ แต่จะพยายามทำหน้าที่ของตนให้ดี ในขอบเขตของศีลธรรม